ถ้ามันมาบอกเลิกเราแบบนี้ต้องมีคนอื่นแน่นอน
โตบ่เสียดายบ่
ว่าเรามานั่งเศร้าอยู่นี่ติ มันละบักใหญ่หนึ่ง
พ่อเจ้ามื้อนี้มีแต่ใช้ใช้ข้อย
เราก็อยู่นำกันมาสิบกว่าปีแล้ว มันก็มีความสุขดีบ่แม่นบ่
ข้อยก็หมายความว่าข้อยอยู่นำเจ้าคุมื้อนี้ก็ส่ำข้อยติดคุกนี่ติ
อยู่บ้านบ่วะ โอ๊ย เอ้า ฝนมานั่งอยู่นี่เอง เราละนำหาอยู่ เอ้า คือมาสะบัดหน้าใส่หมู่บัดนี้ เป็นอิหยังคือหน้าหงิกหน้างอคักแท้
เราเสียใจปิ๋ม เสียใจแรง ตั้งแต่เกิดมาเราเสียใจเทื่อนี้ล่ะ เสียใจแรงเป็นเทื่อแรกเลย
โตเสียใจเรื่องอิหยังฝน ลองเว้าให้เราฟังเบิ่ง
ถ้าเราเว้าให้โตฟัง โตแน่ใจนะปิ๋มว่าโตสิรับฟังเรา
เออ เราเป็นหมู่กันเดะฝน มีอิหยังก็เว้าสู่กันฟัง จะได้ช่วยกันแก้ไข
ปิ่ม โตจำบักอันนั้นได้บ่ ที่ว่าบักหน้าขาวขาวหล่อหล่อนั่น ที่เราซ้อนรถมันไปเบิ่งหมอลำนั่น ตอนนี้ มันถิ้มเราไปแล้ว
เฮ้ย จำได้อยู่ฝน แล้วเป็นหยังล่ะ มันจั่งถิ้มโต
ก็จักคือกันปิ๋ม อยู่ซื่อซื่อมันก็มาบอกเลิกเรา
ฮ้วย บ่แม่นแล้วเดะนี่ฝน เราว่าอยู่ซื่อซื่อมันมาบอกเลิกนี่ แสดงว่ามันมีคนใหม่แน่แน่เลย
เออ แม่นล่ะปิ่ม เราก็ลืมคิดไป ถ้ามันมาบอกเลิกเราแบบนี้ มันต้องมีคนอื่นแน่นอน
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะฝน มันก็หล่อแรงอยู่เดะล่ะ โตบ่เสียดายบ่
ก็เสียดายอยู่นี่ล่ะปิ่ม ว่าเรามานั่งเศร้าอยู่นี่ติ มันละบักใหญ่หนึ่ง หาบ่ได้อีกแล้วเดะปิ่ม
เฮ้ย โอ้ย เป็นตาเสียดายเนาะ แต่ว่าถ้ามันเฮ็ดแนวนี้ โตต้องหาวิธีเอาคืนมันเดะฝน
เราก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะปิ่ม ที่จริงน่ะ เราก็พอหาวิธีได้แล้วล่ะ ว่าเราสิเอาคืนมันแนวใด
หึ โตสิเอาคืนมันแนวใดล่ะฝน
เราก็ว่าเราสิบอกผัวเราไปตีมัน
เฮ้ย เอาจั่งซั้นเลยบ่ฝน
แม่น เอาจั่งซั้นล่ะปิ่ม ผัวเราน่ะเลาเป็นนักมวยเก่า หน้าอ่อนอ่อนคือมันน่ะ ย้านโลดแหล้ว
โอ้ โตนี่ก็คักบ่ค่อยเนาะฝน
มันก็ต้องเจอแบบนี้ล่ะ มันจั่งสิสาสมกับที่มันเฮ็ดกับเรา
เออ เว้าฮอดเรื่องตีกัน มื้อเช้านี้เราไปตลาด เราคิดพ้อพ่อใหญ่ขับรถตู้กับพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่
เอ้า แล้วพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่กับพ่อใหญ่รถตู้เลาเป็นอิหยังล่ะปิม
โอ้ย ก็เลาตีกันนั่นติ มื้อเช้านี้พ่อใหญ่ขับรถตู้น่ะ เลาเอิ้นผู้โดยสารขึ้นรถเลา ผู้โดยสารก็ขึ้นไปเต็มรถเลา บัดทีนี้พ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่จักมาแต่ไส มาขายลอตเตอรี่อยู่ข้างรถตู้เลา
อ้าว แล้วเลาคือได้ตีกันบาดนี้ แค่พ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่ไปขายลอตเตอรี่ข้างรถตู้นี่นะ
โอ้ย มันก็สมควรอยู่ดอกฝน ถ้าพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่เลาขายลอตเตอรี่ซื่อซื่อน่ะก็ไค แต่อันนี้เลาว่าพรุ่งนี้ออก พรุ่งนี้ออก มันก็เลยเป็นปัญหากันติ
เอ้ย เป็นปัญหากันแนวใดบัดนี้ปิม เราฟังเบิ่งก็คือจั่งเลาเว้าปกติของเลาอยู่
ก็ผู้โดยสารน่ะ เขาพากันเข้าใจผิด คิดว่ารถสิออกมื้ออื่น ก็เลยพากันลงมาจากรถแตกวืนวืนลงมาเบิดเลย ผู้โดยสารเขาได้ยินแนวนั้นก็เลยลงมาเบิด พ่อใหญ่ขับรถตู้เลาก็เลยสูนให้พ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่ ตีกันมุ่นเอาเหยาะบันเทิงศิลป์
โอ้ เรื่องมันเป็นจั่งซี้นี่เองเนาะ เป็นตาหลุโตนพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่แท้เนาะปิม
จะมาลิโตนหยัง เป็นเราเราก็ตีคือกันนั่นล่ะ มาบอกว่าพรุ่งนี้ออก พรุ่งนี้ออก เสียผู้โดยสารเบิด
โอ้ย มีแต่แนวเนาะ สังคมทุกมื้อนี้ แทนที่สิมีน้ำใจต่อกันแหน่
เออ คันซั้นเราว่าเราสิมาเล่นนำโตซื่อซื่อ เราฟ้าวเมือก่อนเด้อ เราย้านผัวเราหิวข้าว
อืม
ใช้ มีแต่ใช้กับใช้ จักแม่นอิหยัง เบื่อ
เอ้า เจ้าเป็นอิหยังนี่เฒ่า เจ้าคือจ่มแท้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
บ่ทันได้กินดอกเฒ่า ข้อยจ่มนั่นตั่ว พ่อเจ้ามื้อนี้มีแต่ใช้ใช้ข้อย เผาถ่าน ขนฟืน พู้น มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ ข้อยก็ขนอยู่เบิดมื้อจนหลังข้อยปวดเบิดแล้วนี่ พู้นเจ้าของนอนวันอยู่พู้น ฮอดก็บ่มาช่วยข้อยช่อย
เออ เมื่อยก็พักก่อนเฒ่า เจ้าสิจ่มเฮ็ดหยัง พ่อเลาก็ใช้เจ้าแบบนี้อยู่แล้ว เป็นหยังเจ้าถึงพึ่งจะมาจ่มมื้อนี้
ก็จ่มนั่นตั่วเฒ่า ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อ เลาบ่มาช่วยข้อยเลย ข้อยเว้ามาแล้วข้อยก็เหลือใจ ถ้าข้อยย้อนไปสิบปีก่อนได้นะข้อยย้อนไปแต่โดนแล้ว
ย้อนไปสิบปีก่อนได้ เจ้าหมายถึงอิหยังเฒ่า
เจ้าจำบ่ได้บ่เฒ่า สิบปีก่อนนั่น ข้อยปีนหน้าต่างขึ้นไปหาเจ้าเทิงห้อง ทีเนี้ย พ่อเจ้าน่ะเปิดประตูเข้ามาเห็น
โอ้ย จำได้เฒ่า มื้อนั้นม่วนม่วน เราเล่นบักกะเดื่องงับกันเบิดคืน เป็นหยังข้อยสิจำบ่ได้
ก็สิบปีก่อนนั่นแหละ ที่พ่อเจ้ามาเห็นเราสองคนอยู่นำกัน เลาให้ข้อยเลือก ระหว่างติดคุก กับอยู่นำเจ้า
ก็แม่นตั่วล่ะเฒ่า เจ้าก็เลือกแต่งงานกับข้อย เราก็อยู่นำกันมาสิบกว่าปีแล้ว มันก็มีความสุขดีบ่แม่นบ่
มีความสุขแต่เจ้ากับพ่อเจ้านั่นติ ถ้าสิบปีก่อนนั่น คันข้อยเลือกติดคุก บัดนี้ ข้อยก็ได้ออกมาแล้ว
เจ้าหมายความว่าจั่งใดเฒ่า
ข้อยก็หมายความว่า ข้อยอยู่นำเจ้าคุมื้อนี้ก็ส่ำข้อยติดคุกนี่ติ
โหบักอาม มึงยุ่มกูนี่ ซ้ำติดคุกติ ปากเสียอีหลีเนาะมึง ไปเลยนะ ไปเลย
ไปไสวะ เฒ่า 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 เฒ่า
แม่นหยัง ข้อยอยู่นี่
เอ้า นั่งอยู่นี่บ่ข้อยนำหาตั้งโดน
เจ้านำหาข้อยเฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
โอ้ย ข้อยว่าสิออกไปสวน เจ้า สิไปนำข้อยอยู่บ่
บ่ ข้อยบ่ไปนำเจ้าดอกเฒ่า มื้อนี้ข้อยอยากอยู่เรือน ข้อยเป็นปวดเนื้อปวดตัวจั่งใดบุ
ฮ้วย บ่แม่นเจ้าบ่สำบายบ่เฒ่า เอาอยู่บ่ข้อยสิพาไปหาหมอ
บ่ดอก ข้อยกินยาแล้ว เดี๋ยวมันก็เซาดอกเฒ่า
เอ้า ก็แล้วแต่ซั้น ข้อยไปสวนก่อน เจ้าอยู่เรือนก็อย่าลืมหม่าข้าวหม่าน้ำล่ะ
มาเข้า มันมาบ่ได้เดะเฒ่า มันยังมาบ่ได้
เอ้า ประสาหม่าข้าวซื่อซื่อ เป็นหยังมันคือสิหม่าบ่ได้เฒ่า
เอ้า ก็ยังว่ามาบ่ได้ ยังว่ามันมาบ่ทันได้
ข้าวเบิดซั้นบ่เฒ่า เมื่อวานนี้ ข้อยก็ไปสีให้เจ้าอยู่นะ เจ้าคือว่าบ่มีข้าวหม่า
บ่ ข้าวนั่นเหลือหลายอยู่ แต่แนวมานั่นติ มันเบิด
เฮ้ย มาข้าวเขาก็เอาน้ำมา เจ้าคือบอกว่าแนวมาเบิดเฒ่า
โอ้ย แนวมาน่ะ มันหมายถึงผงชูรส ถ้าผงชูรสมันเบิดข้อยก็หม่าข้าวบ่ได้
เอ้า เจ้ามาข้าว เจ้าเอาผงชูรสมาซั้นบ่เฒ่า
ก็แม่นตั่ว ข้อยใช้ผงชูรสหม่าข้าว จั่งว่ามันแซ่บปานนี้ เจ้าบ่สังเกตบ่ เจ้ากินข้าวเบิดกล่องซุมื้อซุมื้อ
เฮ้ย โอ้ย เจ้าเอาผงชูรสมาข้าว ส่ำพ้อดอก หัวข้อยนี่ บางเบิด
เอ้า ถ้าบ่เอาผงชูรสหม่า มันคือสิแซ่บล่ะเฒ่า
อย่าบอกนะ ว่าข้าวสารที่เจ้าเอาให้ไก่ข้อยนั่นคุมื้อคุมื้อ เจ้าก็ใส่ผงชูรส ส่ำพ้อดอก ไก่ข้อยบ่มีขนจักโต
ก็นั่นแหล้วเฒ่า เวลาต้มน่ะ มันจั่งบ่ต้องหลกขนยาก
เฮ้ย โอ้ย กูได้เมียผีบ้าตั่วนี่ หนีไปสวนดอก เว้านำเจ้านี่ ประสาทสิกิน
เออเฒ่า มื้อแลงอย่าลืมซื้อผงชูรสมาให้ข้อยนำเด้อ ซื้อมาเป็นกิโลโลด เอ้า เฒ่าเฒ่า เจ้ามาแล้วบ่ ได้ซื้อผงชูรสมาให้ข้อยอยู่บ่นี่
เอ้า เฒ่า เจ้ามาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
โอ้ย ก็มาท่าผงชูรสกับเจ้านี่ล่ะ
เฮ้ย โอ้ย ยังบ่แล้วกับผงชูรสอีกบ่เดี๋ยวนี้
แล้วเจ้าได้มาอยู่บ่ล่ะเฒ่า
โอ้ย ข้อยไปสวนเดะ ข้อยบ่ได้ไปร้านค้า เอ้อ เว้าถึงร้านค้าแล้ว ข้อยเฮ็ดสวนมาเมื่อยเมื่อย ข้อยขอเงินเจ้าแหน่นะเฒ่า ว่าสิไปแก้จักโบกสองโบกหั้นนะ
อีกแล้ว มื้อเช้าก็ขอไปตั้งร้อยหนึ่ง ตอนเที่ยงข้อยก็เห็นนะว่าเจ้าลอยไป ยามแลงก็ยังสิกินอีกบ่ มันคือสิหลายโบกแท้
โอ้ย เฒ่า ข้อยเฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อย ข้อยก็อยากแก้น้อ เจ้าให้ข้อยแหน่บ่ได้บ่จักร้อย
โอ้ย บ่ได้ดอก ไปไสก็ไป ข้อยแพงไปซื้อผงชูรส แฮ่งบ่มีแนวหม่าข้าวอยู่
เฮ้ย เสียดายเดะ ว่าสิไปร้านค้าแก้จักโบกสองโบก แล้วมานอนอาบน้ำปะแป้งเย็นเย็น ว่าสิทื้นเมียมะแลงนี่ คงสิบ่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฒ่า
แม่นหยังของเจ้าอีกเฒ่า เจ้าสิจ่มหยังให้ข้อยอีก
บ่ ข้อยสิบอกว่าเงินร้อยหนึ่งอยู่หลังตู้เย็นน่ะ เจ้าไปเอาเลยเด้อ แล้วมื้อแลงน่ะก็อาบน้ำปะแป้งหอมหอมท่าข้อยเด้อเฒ่า
หือ คักแท้ดอกเจ้านั่น คันซั้นมะแลงเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเด้อเฒ่า